สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของ Sportbar Manchester City Weekly นะคะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทัพเรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาล 2024-2025 รอบลีกเฟส นัดที่ 4 นะคะ นัดนี้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้บุกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนของรูเบน อาโมริม ว่าที่กุนซือคนใหม่ปีศาจแดง แข่งขันกันที่สนามเอสตาดิโอโชเซอาวาลาเดค่ะ เมื่อวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ปรากฏว่าเรือใบสีฟ้าแพ้ไปแบบขาดลอยเหลือเชื่อค่ะ ถึง 1-4 ซึ่งประตูเดียวของเรือใบสีฟ้าได้มาจากฟิลโฟเดนตั้งแต่นาทีที่ 4 นะคะ โดยเกมนี้ค่ะแมนซิตี้ได้จุดโทษในช่วงที่ตามหลังอยู่ 1-3 แต่เออร์ลิงฮาแลนด์กลับสังหารพลาดค่ะทำให้ชวดโอกาสตีตื้นนะคะ และสุดท้ายพวกเขาก็แพ้ลิสบอนไป 1-4 นี่ยังเป็นความพ่ายแพ้ที่สกอร์ห่างที่สุดในรอบ 4 ปี หลังจากเคยแพ้เลสเตอร์ซิตี้มา 2-5 เมื่อเดือนกันยายนปี 2020 ค่ะ ส่งผลให้เรือใบสีฟ้าแพ้ 3 นัดติดต่อกันในทุกรายการนะคะ หลัง 2 นัดก่อนหน้านี้พวกเขาแพ้สเปอร์ 1-2 ในฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายเมื่อวันพุธที่ 30 ตุลาคม และแพ้บอร์นมัธ 1-2 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 10 เมื่อวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ด้านเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวหลังจากพาทีมแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนว่าคงไม่สามารถพูดอะไรได้มาก เมื่อทีมแพ้แบบนี้ ขอแสดงความยินดีกับลิสบอน ครึ่งแรกเราเล่นกันได้ดี แต่ตอนนี้เรายิงประตูได้น้อยลง และเสียประตูทั้งที่คู่แข่งไม่สามารถสร้างโอกาสยิงได้มากนัก อย่างไรก็ตามเราพลาดเรื่องง่ายๆไปหลายอย่าง ต้องยอมรับว่าเรายังไม่สม่ำเสมอพอในแชมเปี้ยนส์ลีก เราต้องสม่ำเสมอมากกว่านี้ โดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์ ในตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ยากมากสำหรับซิตี้ แต่ในการเป็นผู้จัดการทีมก็ชอบความท้าทายที่มีทีมที่อยู่เหนือกว่า ผลงานที่ผ่านมาเราอาจจะทำได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เราก็สามารถแพ้ได้ ถึงแม้มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยาก ก็จะสู้กันต่อไป นอกจากนี้นะคะเป๊ปยังแสดงความคิดเห็นว่าโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในปัจจุบันน่ะถี่มาก ส่งผลกระทบต่อสภาพร่างกายของนักเตะที่ทำให้เจ็บกันมากขึ้น แล้วก็จะมีผลต่อมาตรฐานของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ซึ่งคาดว่าคะแนนนั้นจะต้องลดลงอย่างแน่นอน ด้าน BBC Sport เผยว่านับตั้งแต่แมนซิตี้ลงแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกเมื่อฤดูกาล 2012 เรือใบสีฟ้าพลาดจุดโทษในรายการนี้ไปแล้วถึง 9 ครั้งนะคะ มากกว่าทุกทีมในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งในเกมกับลิสบอน การพลาดจุดโทษของเออร์ลิงฮาแลนด์ถือเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้แมนซิตี้แพ้แบบยับเยินค่ะ นอกจากนี้ยังคาดการณ์กันนะคะว่าสาเหตุที่แพ้ 3 นัดรวด ส่วนหนึ่งแล้วก็น่าจะมาจากอาการบาดเจ็บของโรดรี้กองกลางของทีมที่เข้ารับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่าขาด แล้วก็จะกลับมาลงสนามได้ในฤดูกาลหน้า รวมทั้งรูเบน ดีอาสที่บาดเจ็บกล้ามเนื้อไม่สามารถลงสนามได้ ทางนี้แมนซิตี้แพ้ 3 นัดติดต่อกันใน 1 ฤดูกาลเป็นครั้งแรกในรอบ 6 ปีนะคะ นับตั้งแต่เดือนเมษายนปี 2018 ค่ะ จากนั้นไปดูกันที่ความพร้อมของเรือใบสีฟ้าในการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 นัดที่ 11 นะคะ ซึ่งจะออกไปเยือนไบรตันค่ะในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายนนี้ เวลา 24:30 นาที เป๊ป กวาร์ดิโอล่ากุนซือใหญ่เรือใบสีฟ้าเนี่ยจะยังไม่มีโรดรี้ ออสการ์ บ๊อบ รูเบน ดีอาส จอห์น สโตน และแจ็ค กรีลิช ขณะที่ตัวหลักอื่นๆอยู่กันครบนะคะ คาดว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะเล่นในระบบ 4-1-4-1 ค่ะ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในนัดที่จะไปเยือนไบรตัน ผู้รักษาประตูได้แก่เอเดซอนนะคะ ขณะที่กองหลังคาดว่าจะใช้งานคายวอลเกอร์ มานูเอล อาคันจี นาธานอาเก้ และยอสโก กวาดิโอน กองกลางตัวรับเป็นมาติโอ โควาซิช ด้านกองกลางตัวรุกคาดว่าจะใช้ฟิลโฟเดน แบร์นาโด ซินวา เควิน เดอ บรอยน์ มาเทอุส นูเนส โดยมีเออร์ลิง ฮาแลนด์เป็นกองหน้าตัวเป้า ด้านสถิติการพบกัน 5 นัดนะคะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะมา 4 ครั้งและเสมอกัน 1 ครั้งค่ะ จากนั้นไปดูกันที่คาราเกอร์ออกมาชี้ตำแหน่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่จะต้องเสริมทัพด่วนในช่วงของตลาดหน้าหนาวนะคะ เจมี่ คาราเกอร์ อดีตกองหลังของลิเวอร์พูลเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจต้องเสริมกองกลางอีกคนในช่วงเปิดตลาดซื้อขายมกราคมนี้ หลังทีมต้องขาดโรดรี้ตลอดทั้งฤดูกาลค่ะ เนื่องจากได้รับบาดเจ็บหัวเข่าอย่างหนักเลยนะคะ และคาราเกอร์เชื่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าไม่มีนักเตะเพียงพอที่จะมาทดแทนได้แล้วค่ะ โดยคาราเกอร์เผยว่าแนะนำให้เสริมตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลาง เพราะว่าในตอนนี้แมนซิตี้ขาดนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกในตำแหน่งนี้ไป นั่นก็คือโรดรี้ในแง่ของมาเตโอ โควาซิชและอิลคาย กุนโดกัน กับตำแหน่งนี้นั้นพวกเขาทั้งคู่อายุ 30 ปีแล้ว และคิดว่าสุดสัปดาห์ก่อนที่เจอกับทีมที่เต็มไปด้วยพละกำลังอย่างบอร์นมัธซึ่งเล่นได้อย่างโดดเด่นและสมควรชนะนั้น มันบ่งบอกอะไรได้พอสมควร น่าสนใจจริงๆว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะกลับไปในตลาดนักเตะมกราคมนี้หรือไม่ เพราะไม่แน่ใจว่าการใช้มิดฟิลด์ตัวกลางที่มีอยู่ตอนนี้จนจบซีซั่น พวกเขาจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการหรือไม่ หลังจากที่คาราเกอร์ให้สัมภาษณ์ไปนะคะ ทางฝั่งของฟุตบอลอินไซเดอร์ก็มีรายงานทันทีละค่ะว่าแมนซิตี้จะเสริมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาว เดือนมกราคมที่จะถึงนี้เพิ่มอีก 2 คนแน่นอนนะคะ หลังจากช่วงที่ผ่านมาประสบปัญหานักเตะเจ็บไปครึ่งทีม แหล่งข่าวจากทีมเรือใบสีฟ้าเปิดเผยว่าแมนซิตี้ได้เตรียมงบประมาณในการซื้อนักเตะ 1-2 คนในช่วงปีใหม่ถึงแม้ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมชาวสเปนจะชอบการเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์มากกว่านะคะ แต่มาถึงตอนนี้จำเป็นแล้วล่ะค่ะที่จะต้องเสริมทีมเพื่อเร่งเครื่องในการลุ้นแชมป์ในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนั่นเองล่ะค่ะ จากนั้นไปดูกันที่จอห์นสโตนออกมายืนยันนะคะว่าเขาต้องการจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังสัญญาปัจจุบันจะหมดลงในปี 2026 โดยสโตนเผยว่านี่เป็นสโมสรที่ตนรัก ครอบครัวของตนเป็นแฟนบอลซิตี้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นลูกๆญาติๆซิตี้ล้วนเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของพวกเขาเช่นกัน ดังนั้นจึงรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสโมสรฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ ทั้งนี้สโตนย้ายมาจากเอเวอร์ตันด้วยค่าตัวประมาณ 47 ล้านปอนด์ในปี 2016 นะคะ และตั้งแต่นั้นมาเขาผ่านการลงสนามไปแล้วมากกว่า 267 นัด คว้าแชมป์ไปทั้งหมด 17 รายการค่ะ ในขณะที่เรือใบสีฟ้าก็อาจจะต้องเสียเควินเดอ บรอยน์และอิลคายกุนโดกันในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ เนื่องจากสัญญาของพวกเขานั้นกำลังจะหมดลง ขณะที่เป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็ยังไม่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่ค่ะ และนั่นคือเรื่องราวของทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ โดยคุณผู้ชมค่ะ สามารถจะติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวแบบนี้ได้ครบทุกทีมเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ